ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์แต่ประจำวันที่ 16 เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอพี่อาจจะขายฮอยลุนหาทุนในการซื้อหอกหน้าใหม่ในครั้งนี้เข้ามาก็เป็นได้ โดยแมนยูเองอาจจะหาเงินจากการขายปราซุสฮอยลุนในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยพวกเขาวางแผนที่จะเซ็นสัญญากับกองหน้าระดับท็อปรายใหม่เข้ามา ตามการรายงานจากทางด้านของฟุตบอลอินไซเดอร์ โดยผีแดงเองต้องเผชิญหน้ากับปัญหาการทำประตูสำหรับฤดูกาล 2024 โดยอนาคตของทั้งฮอยลุนและก็โจชัวเซอร์ซีกำลังตกอยู่ภายใต้การพิจารณาอย่างเข้มข้นในขณะนี้เชื่อกันว่านักเตะหมายเลข 9รายนี้คือเป้าหมายระดับต้นๆของบริเวณอาโมริมในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากว่านายใหญ่ชาวโปรตุเกสเองนั้นต้องการจะสร้างทีมของเขาขึ้นมาเองในขณะนี้ โดยฮอยลุนในวัย 22 ปีกำลังได้รับความสนใจจากสโมสรในเซเรียอาซึ่งเขาก็เคยสร้างชื่อกับอาตาลันตามาก่อนในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ โดยแหล่งข่าวเองก็ระบุเลยนะว่าแมนยูอาจจะขายกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กและก็นำเงินนั้นไปซื้อกองหน้าคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติม โดยผีแดงเองนั้นประสบกับหน้าของวิกฤตทางการเงินในตลาดล่าสุดในครั้งนี้ และก็อาจจะแย่ลงอีกหากว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้ได้ โดยฮอยลุนเองซึ่งก็มีสัญญานะครับผม ได้จนถึงมิถุนายนปี 2028 นะฮะทำไปได้เพียงแค่ 8 ประตูจากการลงสนาม 43 นัดในทุกรายการในฤดูกาลนี้ โดยแมนยูเองตกลงเซ็นสัญญากับทางด้านของฮอยลุนมาด้วยค่าตัวประมาณ 72 ล้านปอนด์รวมโบนัสเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี 2023 โดยทีมของอโมริมมีข่าวเชื่อมโยงกับเรียมดีแลฟนะฮะกองหน้าของอีสวิทาวและก็วิกเตอร์โยซิมเฮมกองหน้าของนาโปลีที่เล่นกับกาลาตาสรายแบบยืมตัวในขณะนี้ โดยในขณะเดียวกันฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยว่าแมนยูนั้นอาจที่จะปล่อยผู้เล่นในทีมชุดใหญ่สูงถึง 10 คนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้ โดยผีแดงกำลังวางแผนที่จะทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ชินโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจากที่ซีซั่นที่ผ่านมาผลงานทำผลงานได้อย่างย่ำแย่นะฮะ ซึ่งก็ถูกลือกันเลยนะว่า และก็ยืนยันกันเลยนะว่า เป็นฤดูกาลที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ในขณะนี้ โดยผู้บริหารสโมสรมีโครงการระยะยาวอยู่ในใจ และจะให้เวลาในการสนับสนุนในการเสริมทัพของอโมริม เพื่อที่จะปรับปรุงสถานการณ์ในครั้งนี้ให้เกิดขึ้นก็เป็นได้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับ 10 คนเลยนะ มันไม่ธรรมดาจริงนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้ดาโลดนะฮะ พร้อมที่จะพัฒนาตนเองในบทบาทวิงแบ็กที่เกิดขึ้น โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมจิโก้ดาโรดแบ็กขวาทีมชาติโปรตุเกสของ แมนยูเผยกำลังที่จะเรียนรู้การเติมเกมรุกในตำแหน่งเป็นวิงแบ็กในแบบฉบับของโรเบนอาโมริม โดยอโมริมเองเข้ามาคุมทัพแมนยูในระบบการเล่น 3-4-2-1 นะฮะ แบบเดียวกับที่ประสบความสำเร็จกับสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เพราะผู้เล่นชุดปัจจุบันนั้นไม่ได้เอื้ออำนวยอะไรมากมายนัก ขณะที่ดิโก้ดาโรดเองนั้นก็ผันตัวมาเป็นเขาเรียกว่าทั้งวิงแบ็กขวาและก็วิงแบ็กซ้าย โดยดาโรดนั้นทำไป 2 แอสซิสต์นะฮะ ในช่วง 4 เกมหลังสุดภายใต้การคุมทีมของอาโมริมนะฮะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีกับการเล่นบทวิงแบ็กในขณะนี้โดยผมมันเริ่มขยับสูงขึ้นไปเล็กน้อยในขณะนี้ผมยังคงคิดว่าผมสามารถเข้าไปอยู่ตำแหน่งที่ดีกว่านี้ได้อีกนะและก็เข้าไปถึงพื้นที่เหล่านั้นที่ให้มากกว่านี้อีกเล็กน้อยนั่นคือความท้าทายของผมโดยเรียกว่ามันเป็นแค่การพยายามจะปรับตัวให้เข้ากับรูปแบบการเล่นใหม่ๆและก็พยายามจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ผมเองนั้นพยายามที่จะอยู่ดูอยู่เสมอนะฮะว่าผมเนี่ยปรับปรุงอะไรได้บ้างและผมเองนั้นจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างผมมีความเชื่อแบบนั้นว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณสามารถจะพัฒนาได้อยู่เสมอในขณะนี้กองหลังวัชปารนี้ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงข่าวร้ายผีเซอร์ซีอาจจะต้องปิดเทอมแล้วในขณะนี้ก็เป็นได้โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งโจชัวเซอร์ซีนะฮะกองหน้าของฝั่งแมนยูอาจจะต้องพลาดในการลงสนามตลอดช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลเนื่องจากว่าอาการบาดเจ็บหลังเอ็นหัวเข่านะฮะโดยบริเวณอัลบาริมเองจะพูดถึงความรุนแรงในของอาการของเขาในวันพุธที่ถึงนี้โดยโซซีเดินกระเพกออกจากสนามในครึ่งหลังของเกมที่แพ้นิวคาสเซิลไป 1-4 เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและก็มีแนวโน้มจะต้องพักรักษาตัวหลายสัปดาห์ซึ่งอโมริมเองนั้นดูจะเป็นกังวลใจอย่างเห็นได้ชัดเจนในขณะที่กองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในวัย 23 ปีรายนี้ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปและตอนนี้ก็มีข้อเสนอบอกว่าและก็สงสัยว่าเขาจะกลับมาเล่นอีกครั้งในฤดูกาลนี้ในครั้งนี้ได้หรือไม่โดยคาดการณ์กันว่ากองหน้ารายนี้มีอาการฉีกขาดระดับ 2 ซึ่งก็จะต้องใช้เวลาพักหลายสัปดาห์ในขณะนี้โดยมีการประเมินเซอร์ซีแล้วหลังจากที่เขาเดินกระเพกออกจากสนามในเกมกับนิวคาสเซิลขณะที่ผลการสแกนจะถูกเปิดเผยโดยที่อโมริมจะเป็นคนแถลงข่าวก่อนเกมกับทางด้านของฝั่งลียงในช่วงสัปดาห์นี้ โดยอาการบาดเจ็บของเขาเกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะฮะ ก่อนที่แมนยูจะพบกับลียงในศึกยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัด 2 ซึ่งก็จะเป็นนัดตัดสินฤดูกาลของผีแดงโดยกองหน้าชาวดัชซึ่งย้ายมาจากทางด้านของโบโรญญานะฮะด้วยค่าตัว 36.5 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ทำไปได้ 7 ประตูในฤดูกาลนี้รวมไปถึงเกมเยือนกับทางด้านของเรอัลโซซิดัดและก็เยือนลียงในศึกยูโรปาลีกในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงใครมันจะไปฟังวะเนี่ยอดีตโกแมนยูจวกบรูโน่ไร้ภาวะผู้นำและไม่เหมาะเป็นกัปตันของผีแดงในครั้งนี้หรอกนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะเบนฟอสเตอร์อดีตโกแมนยูร่วมวิจารณ์บรูโน่ เฟอร์นันเดสหลังพ่ายนิวคาสเซิลไป 1-4 ใจ ชี้จอมทัพโปรตุเกสเองนั้นไม่มีความเป็นผู้นำแม้แต่น้อยเห็นพ้องกับทางด้านของรอยคีนว่าไม่สมควรจะสวมปลอกแขนกัปตันทีมแมนยูให้กับหน้าของฝั่งชุดนี้สักเท่าไหร่นักโดยเป็นฟอสเตอร์นะผมอดีตผู้รักษาประตูแมนยูออกโรงวิจารณ์บรูโน่ เฟอร์นันเดสเพลย์เมเกอร์ชาวโปรตุเกสว่าไม่มีภาวะผู้นำในเกมที่เรียกว่าแพ้นิวคาสเซิลไป 1-4 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเฟอร์นันเดสเองนั้นก็เรียกว่าโดนวิจารณ์นะฮะหนักในเรื่องที่การที่จะบอกว่าไร้ประสิทธิภาพที่จะเป็นกัปตันทีมโดยเฉพาะรอยคีนที่ไม่ค่อยจะชื่นชอบจอมทัพโปรตุเกสมานานแล้วและมักจะตำหนินะว่านักเตะนั้นไม่เหมาะที่สวมปลอกแขนผู้นำของทัพปีศาจแดงในครั้งนี้ด้วยซ้ำไป โดยล่าสุดฟอสเตอร์ประสานเสียงเห็นด้วยกับคีโน่โดยมองว่าเฟอร์นันเดสไม่ได้มีคุณภาพในความเป็นผู้นำแม้แต่นิดเดียวยิ่งในเกมที่แพ้นิวคาสเซิลเป็นการตอกย้ำว่าไม่เหมาะสมกับทีมในครั้งนี้จริงๆนะโดยฟอสเตอร์เองก็ได้กล่าวบอกว่าพวกเขาเองนั้นไม่มีผู้นำในทีมชุดนี้เลยรอยคีนพูดในสิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะฮะหลังจบเกมเขาได้พูดถึงบรูโน่ เฟอร์นันเดสและการเป็นกระบอกเสียงของเขากับแมนยูไนเต็ดในชุดนี้เขาเป็นกัปตันทีมและเขาก็เป็นผู้นำแต่เขาดูเหมือนว่าเขาจะพร่ำบ่นแบบเดิมๆในครั้งนี้นะรอยคีนบอกว่าถ้าคุณเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีและมีความเป็นผู้นำอย่างแท้จริงคุณจะสามารถดึงพลังงานออกมาจากเพื่อนร่วมทีมได้อย่างเต็มที่เรียกจากว่าคุณคาดหวังจากสิ่งที่พวกเขาคุณตะโกนกระตุ้นพวกเขาและบอกพวกเขาถึงสิ่งที่คุณต้องการในครั้งนี้นะแต่ผมเองก็ไม่คิดนะว่าจะมีใครในทีมแมนยูชุดนี้ที่สามารถที่จะกระตุ้นนักเตะคนอื่นในครั้งนี้ได้ผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ในจุดที่ความมั่นใจตกต่ำสุดขีดจริงๆอดีตนายด่านปีศาจแดงคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายในครั้งนี้นั่นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้เจ็บจี๊ดนะฮะอยู่ดีๆก็จี้ไปที่บรูโน่ซะอย่างนั้นเรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงอยู่แมนยูต่อหรือว่าพอแค่นี้สื่อฟันธงอนาคตโอนาน่าในช่วงเสมอนี้ โดยกันนี้ด้านของฝั่งอนาคตขององเดรโอนาน่านะฮะกับด้านของฝั่งแมนยูเองยังคงไม่ชัดเจนนะครับแม้จะก่อความผิดพลาดในเกมยูโรปาลีกและก็หลุดโผตัวจริงล่าสุดดีอาร์ติกรายงานข่าวว่าโอกาสในการย้ายทีมนั้นมีน้อยเพราะว่ามูลค่าตกไร้ทีมสนใจสื่อคาดการอาจต้องอยู่ต่อแบบจำใจเว้นแต่ว่าแบบย้ายยืมตัวในครั้งนี้เท่านั้นโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนนั้นส่อแววมีอนาคตที่ไม่ค่อยสู้ดีกับทีมผีแดงสักเท่าไหร่นักหลังก่อความผิดพลาด2หนในเกมยูโรปาลีกรอบ8ทีมนัดแรกที่ทีมเจอจากเมืองผู้ดีนะฮะออกไปเสมอกับทางด้านของฝั่งลียง 2-2 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาและก็ส่งผลให้บริเวณอาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสเองนั้นนะฮะ กาชื่อเขาทิ้งไปในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปแพ้นิวคาสเซิล 4-1 เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยมีอัชไทบายินเดียได้เฝ้าเสาให้กับผีในครั้งนี้ต่อกรณีของโอนาน่าล่าสุดวันที่ 15 เมษายนลอวรี่วิชเฟสนักข่าวจากดีอาร์ติกเปิดเผยโอกาสที่ผู้รักษาประตูวัย 19 ปีรายนี้จะได้อยู่กับทีมผีแดงต่อไปในช่วงซีซั่นหน้า น่าจะมีโอกาสน้อยมากกว่าจะย้ายทีมนะฮะจากฟอร์มที่เลวร้ายของเขาทำให้กลายเป็นเรื่องยากที่จะมีสโมสรไหนสนใจลงทุนดึงเขาไปร่วมชายคาในครั้งนี้ ตำแหน่งผู้รักษาประตูไม่ใช่วาระสำหรับทางด้านของฝั่งแมนยูกองหน้าคือเป้าหมายแรกของพวกเขารวมทั้งกองกลางตัวรุกอีกรายและก็วิงแบ็กในครั้งนี้วินส์เวลส์ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฉันครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ